การถวายน้ำพระและอานิสงส์10ประการ การนำน้ำถวายบนหิ้งพระจะบูชาอย่างหนึ่ง แสดงถึงความเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวก เป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้า พุทธานุสติอยู่เสมอ เพื่อทำการสักการะบูชา น้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่าน แต่ยังไง อาหารหรือน้ำที่ถวายท่านไม่ได้ฉันแล้ว เพราะท่านนิพพานแล้ว และไม่มีขันธ์แล้ว จะทำให้เรามีชีวิตชุ่มชื่น เปรียบดังน้ำที่เราได้ถวายไป จิตจะได้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ พอก่อนจะตาย เพื่อนึกว่าเราได้เคยทำความดีนั้น ตายไปก็ไปสวรรค์ และยังทำให้เรารู้จักการให้ การอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งเป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ10 อีกอย่างหนึ่ง เราจะได้มีเวลาดูแลหิ้งพระ และได้ทำความสะอาดไปด้วย วิธีการ 1. ควรเป็นน้ำดื่มปากขวด เรายังไม่ดื่มมาก่อน หรือเปิดจากก๊อกเครื่องกรองน้ำโดยตรง 2. ควรถวายทุกวัน หากไม่สามารถทำได้จริงๆ ควรถวายทุกวันพระ 3. น้ำเก่าที่ถวายเสร็จแล้ว ลาแล้วไม่ควรดื่ม ควรนำไปรดน้ำต้นไม้ หรือกรวดน้ำ 4. แก้วน้ำควรเป็นแก้วใหม่ไม่เคยถูกใช้มาก่อน เป็นแก้วอย่างดี ควรหาแก้วที่สวยงามที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ ไม่ควรใช้แก้วใบเล็กๆ และเมื่อแก้วนั้นเก่าหรือใช้นานแล้ว ควรเปลี่ยนเป็นแก้วใบใหม่ 5. ถ้ามีพระพุทธรูป พระอัครสาวก พระสงฆ์อยู่โต๊ะหมู่บูชาเดียวกัน สามารถถวายแก้วเดียวสำหรับทุกๆองค์ได้ ไม่ต้องถวายแยกแก้วละองค์ 6. ไม่ควรปิดฝาแก้วตอนที่ถวาย หากที่บ้านมีฝุ่นเยอะ ให้เปลี่ยนน้ำทุกวัน หรือเปลี่ยนระหว่างวัน 7. ในขณะที่เราถวายน้ำ ต้องจับแก้วด้วยสองมือยกขึ้นสูงเหนือศีรษะเล็กน้อย น้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเราก็จะน้อมตามใจไปด้วย ความอ่อนน้อมให้ตั้งจิตประ พระพุทธองค์ทรงประทับนั่งอยู่ตรงหน้าเราผู้ถวาย และกล่าวคำถวาย ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสักการะบูชา น้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้ จากข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 8. ถวายเวลาใดก็ได้ ส่วนมากนิยมถวายช่วงเช้าก่อนเที่ยง อานิสงส์การถวายน้ำ10ประการ 1. คล่องแคล่วว่องไว 2. มีชื่อเสียง 3. มีความสะอาดบริสุทธิ์ 4. ปราศจากความกระหาย 5. มีบริวารมาก 6. อายุยืน 7. มีผิวพรรณผุดผ่อง 8. มีพละกำลัง 9. มีปัญญา และ 10. มีความสุข ว่าด้วยผลแห่งการถวายน้ำ ข้าพระองค์ได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระชวีวันดังทองคำ เสด็จไปในอากาศ เหมือนดวงไฟลุกโพลง เหมือนดวงอาทิตย์ ข้าพระองค์จึงเอาฝ่ามือกอบน้ำ โยนขึ้นไปบนอากาศ พระพุทธเจ้าผู้มหาวีระ ทรงประกอบด้วยพระกรุณา เป็นฤาษีทรงรับแล้ว พระศาสดาพระนามว่า ปทุมุตตระ ประทับยืนอยู่ในอากาศ ทรงทราบความดำริของข้าพระองค์ จึงได้ตรัสพระคาถานี้ว่า ด้วยการถวายน้ำนี้ และด้วยการยังปิติให้เกิดขึ้น ท่านจะไม่ต้องเข้าถึงทุคติเลย แม้ตลอดแสนกัป ข้าแต่พระองค์ผู้จอมสัตว์ เชษฐบุรุษของโลก เกิดกว่านาระ ด้วยกรรมนั้น ข้าพระองค์ละความชนะและแพ้ แล้วบรรลุถึงฐานะอันไม่หวั่นไหว ในกัปที่ 500 ได้มีพระเจ้าจักรพรรดิสามพระองค์ มีพระนามว่า สหัสราช มีสมุทรสาครสี่เป็นที่สุด เป็นใหญ่กว่าชน คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพระองค์ทำให้แจ้งชัดแล้ว พระพุทธศาสนา ข้าพระองค์ได้ทำเสร็จแล้ว ดังนี้ทราบว่า ท่านพระเถระได้กล่าวคาถานี้ ด้วยประการฉะนี้แล อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่แนะนำ ขอให้ท่านลองพิจารณาดูว่า ที่กล่าวมานี้ถูกต้องหรือไม่ ทำแล้วเกิดผลอย่างไร อย่างไรก็ตาม การบูชาพระพุทธรูปที่เหมาะสม คือบูชาด้วยกุศลจิตทั้งทางกาย มีการไหว้เป็นต้น ทางวาจา มีการกล่าวคำสรรเสริญพระรัตนตรัย และทางใจ คือเกิดกุศลจิต บูชาด้วยการน้อมระลึกถึงพระคุณ และบูชประพฤติปฏิบัติตนในกุศลธรรม ดังนั้นถวายน้ำ ถวายผลไม้ เป็นอามิสบูชาแล้ว อย่าลืมปฏิบัติบูชา ด้วยการสวดมนต์ ทำสมาธิ แผ่เมตตา กรวดน้ำด้วยทุกครั้ง อานิสงส์จะหนุนนำให้เรามีแต่ความสุข มีปัญญา มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป อนุโมทนาสาธุ